สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเกี่ยวกับการปลูกบอนสีอย่างไรให้มีความสวยงามและแข็งแรงนะคะ และวันนี้เรามีวิธีการทำความสะอาด ตู้อบบอนสีนะคะท่านผู้ชมมารับชมไปด้วยกันเลยค่ะ เอาท้าวรำไพสามไซส์สามราคาอันนี้
เออ อันนี้สองพันห้าค่ะ
อันนี้สองพันห้านะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่อ่าไซส์ใหญ่สองพันห้า
ไซส์ใหญ่กระถางใหญ่ ค่ะ
เล็กลงมาหน่อย
ค่ะอันนี้พันแปดค่ะ
พันแปดค่ะสองต้นนี้ต้นละ
พันแปดค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยนะคะ
แข็งแรงแล้ว
อ่าสวยสวยมากเลยท่านผู้ชมดูอย่างเงี้ยสีแดงนะคะ แดงเขียว โอ้โหสวยค่ะ นี่ต้นนี้สวยต้นนี้เอาไปนี่ใหญ่โตเร็ว
หลอดหลอดไม้มา
โหลดใหม่มานะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ สนใจ โทรมาสอบถามได้เลยเนาะ มีส่งพัสดุ นี่
หนูไปรับมาสองพันห้าค่ะหนูเอาไว้ทำตั้งแม่แล้วมันสวยมากถ้าต้นมันใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวจะเลี้ยงให้มันใหญ่
อืม อืม อืมคนละชิ้นคนละตัวเนาะ
ค่ะคนคนละเวอร์ชันอีกตัวหนึ่งเป็นแบบโบราณ
อืม อืม
อ๋ออันนี้สมัยใหม่แบบ
สมัยใหม่ใบเขาจะเห็นไหมใบเหมือนกว้าง
ใช่ค่ะ
แต่สีอันนั้นก็จะออกโทนน้ำตาลอันนี้ออกเขียว
อันนี้จะออกชมพู
เขียวชม
ถ้าเข้ากัดสีมาจะออกสีชมพูสวย
เขียวชมพู อันนั้น อืมเดี๋ยวเราดูตอนใหญ่ๆเนาะ
ตอนใหญ่ๆเขาใบใหญ่ๆขึ้นมา
อืมอันนี้ก็ชินบัญชรเหมือนกัน
ค่ะ
ชุมชนรุ่นใหม่
ค่ะโอ
อ๋อมันหลายสีปานนี้บอก
้ อืม มันมีชินบัญชรเอ่อโบราณกับชินบัญชรอ่าอันใหม่
อืม
ไม่รู้หนูสอบถามเขาเหมือนกัน
นี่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 อันนี้ชิน
ไม่ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เอ่อบันดาลทรัพย์ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
เมื่อบาดาลซับใบยาวเนาะ
จ้ะบันดาลทรัพย์ใบยาวชินบัญชรมันจะมีเหมือนว่า
เออ อ๋อชิน อันนี้ชินตัวไหนนี่
ตัว หนูได้มาตัวในนามตัวใหม่ค่ะพี่พี่นี
อืมอ๋อนี่ตัวใหม่ใช่ไหมเพราะว่าตัวเก่า
ใช่ค่ะมันมีชินบัญชรรุ่นเก่า
รุ่นเก่าที่ที่ที่บ้านก็ได้มา
ค่ะ จ้ะ
ตัวออกสีชมพูเนาะ
เออหนูดูอยู่
ชมพูดำเห็นไหม
เนี่ยน่าจะลักษณะเป็นแบบนี้ไม่ใช่
เออ ใช่
มันจะมีอีกแบบหนึ่งจ้ะ
ไม่ใช่แต่แต่สีเขาคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกัน
โอ้นี่ที่เป็นชนใหม่
อืม
จ้ะ
บอนสีนี่ดูทีไรก็ มีให้ลุ้น <laughs> มี
ปิ่นรัตน์เคยเห็นบ
<coughs>
่
อะไรนะ
ปิ่นรัตน์
ปิ่นรัตน์ไม่ใช่ปิ่นรักปิ่นรัตน์บอก
ยัง
ปิ่นรัตน์
รัตนะนี่บ่
รัตนะนี่แหละปิ่นรัตน์
อืม
คล้ายคล้ายๆกับพันดาวได้แหละนี่
ใช่ใช่แต่พันดาวเขาขาวล้วนจุดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอันนี้ อันนี้ขอบสีออกเขียวเขียว
เขียว อืม
ค่ะเป็นไม้เหมือนไม้โบราณนะ
ราคาแรงไหม
อันนี้หนูเอาไว้ทำตั้งแม่
อืม
มีสองต้นไว้ตั้งแม่
อ๋ออุ้ยนุ่น
จ้ะต้นนู้นพอดีไปค้นมาเจอ
มันก็สวยนะ สวยนะ
ไปค้นมาเจอ
อืม สวย
อืม อันนี้
แล้วเนี่ย
อันนี้หลวงราช
เออรวงรวงลาดนี่เขาก็สวยเป็น
ค่ะ
ใบใหญ่เนาะ
หลวงราชใบสีชมพูสวย
อืมอันนี้ล่ะ
อันนี้เดี๋ยวนะคะให้ถ่าย
ลูกไม้ ลูกไม้
มากัน
มากันทกะโอ้โอ้ยราคาแรง
ทกะ <laughs>
ใบก็สวยนะสวยสวย
อยู่เด้นี่นะ สวยไงเห็น
มีต้นเดียวเขาให้มา
เห็นแล้วเขามีเขามีรูปมีทรงอยู่เห็นไหม
เขาให้มา
นี่มันจะไม่สวนบันไดบันดาลทรัพย์บอกว่าใบมันสวยทรงสวยเด้
ยังยัง
อันนั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะมีอีกต้นหนึ่งสวยมาก
ที่ บันดาลทรัพย์เหรอ
อันนี้มันไม่ค่อยโดนแดดน่ะพี่นิง
บอก
อืม
อืม
มันทรงสวยดูใบสวย
สวย
สนไหม
มากเลย
ใบยาวสวย
สนไหม
โอ้ยสวนเบิด
สนก็เอา
อันนี้นพเก้าเอามาตั้งแม่ค่ะ
ละ
นพเก้าอย่างแพงเลยเด้อ
เอาไว้ตั้งนอกจ้ะ
<laughs> ถามที่ไหนก็
นพเก้า
หลักพันขึ้นเลย
ค่ะอันนี้ก็เอ่อสีบุรีรัมย์ออกเขียวค่ะ
สีบุรีรัมย์เขียว
ใช่
อืม
มันก็จะสวยอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่เขียวสิอย่างนี้มันก็
อืม
ออก
แต่มัน
เขียว
เขียว
ยังไม่ออกใช่ไหม
อยู่เขียว
เออออกเขียวเขียวจ้ะมันก็งาม
เขียวแหละนี่เงี้ย มันเขียว
อืม
มันก็จะทน
มันอย่างนี้แหละทำให้พี่หลงมันเป็นไอ้เจ้าจักรพรรดิอะไรนะ
ไม่หลงถ้าเจ้าจักรพรรดิมันจะ
อ๋อไม่ใช่เจ้าก็ ดูอีกแบบหนึ่งได้ใช่ค่ะ
ใบมันก็จะยาวแบบ มันจะต่างอยู่เด้
จ้ะ
เนี่ยบันดาลทรัพย์
ฝั่งนู้นค่ะ
แล้วเราจะล้างตู้นี่กี่ละกี่ตู้ครับวันนี้
ล้างตู้เดียว
อ๋อ
ล้างตู้เดียวเนาะทำไมถึงล้างล่ะ
<laughs> อ่าสองเดือนต้องล้างทีหนึ่งไม่ได้กลิ่นไหมล่ะ
ได้กลิ่นอยู่
ใช่นี่คือน้ำเน่าแล้ว
ถ้าไม่รื้อก็ไม่ได้กลิ่นนะนี่
ใช่
<laughs> พอพอรื้อ
บังเอิญวันนี้ไม่มีแดดเนาะทำไมเรียกวันถูกวัน
ใช่ เออวันนี้ไม่ค่อยมีแดดก็เลยจะปูสีดำใหม่
เออ อืม
ไม่ให้ไอ้นี่มันมันฟู
สองเดือนล้างตู้เนาะโอ
ใช่ค่ะไม่งั้นถ้าเราไม่ล้างตู้ถึงเป็นกระถางรองก็เหมือนกันเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆหมุนเวียนน้ำให้เขาให้น้ำสะอาด
้ ก็ เพราะว่าเหมือนว่ามัน อืม โอ้
บอนจะได้โต
สองเดือนบ่โอ้ยเราก็
เดือนถ้าขยันเดือนกว่าก็ล้าง
มันก็เหนื่อยคือกันนั่นแหละ
สองเดือน
<laughs> เอาคนออก
น้อยๆก็เหนื่อยอยู่นะ
<laughs> สองเดือน
เออนี่ไงล้างนี่
แต่ถ้าแต่ถ้าได้กลิ่นน้ำมันเน่าหรือดูน้ำมันสกปรกแล้วก็ล้างเลย
เราก็ล้างใช่ไหม
ไม่ต้องรอให้ครบสองเดือนหรือ
อืม
อ๋อเราดูดูดูจาก
ดูดูน้ำเขาด้วย
อ่าดูน้ำว่าเขาโอเคไหมเนาะไม่งั้นจะทำให้บอนเรา
เพราะว่า
ว่าถ้าถ้าอันนี้เสียนี่มันก็ไปหมดสิเขียวๆนี่
เสียเนาะ ไปหมดหนุนเขาก็ลองไว้อยู่
หนูใส่ไหม
อ๋อ
ใส่อะไรลองมันเยอะแยะอยู่
ใส่แหนแดงใหม่อันนี้มันไม่ใช่แหนแดงค่ะเดี๋ยวหนูเอาแหนแดงจากเพื่อนมาใส่ใหม่
เอาเนี่ยเด้
อันนี้เขาเรียกอะไรคะถ้างั้นน่ะ
อันนี้มันแหนอะไรไม่รู้มันไม่ใช่แหนแดง
อืมเนี่ยค่ะวิธีการล้างตู้
มันไม่ได้ช่วย
วิธีการล้างตู้
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แล้วก็เอาออกไม่ดำๆนี่พื้นปูดำนี่
เอาออกค่ะหนูจะใส่
ยก อืมยกออก
หนูจะใส่หนูจะใส่พื้นปูดำใหม่เพราะว่ามันบางเกิน
อืมก็เราก็ลอกออกเลย
เออลอกออกได้เลย
อ๋อมันเป็นทรายข้างล่างเราลองทรายเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ทิ้งเลย
ไม่ทิ้งค่ะหนูเอามาลองอีกทีหนึ่งเอาไปตาก
เอาไป
อ๋อ
แดดก่อน
อ๋อไปตากแดดโอ้ยดูหญ้าดูดูด
ฆ่าเชื้อรา ไม่ได้ทำง่ายๆนะ
ู
เนาะ
จ๊ะ
ใช่
ซื้อบอนสีพี่วลีน่ะ ได้ใส่ใจทุกขั้นตอน
<laughs> ก็ไปตากแดด
เพราะว่าบอนเขาจะได้โต
ต้องมาดึงดึงหญ้าออกอีก
ดูหญ้าหญ้านี่แทงขึ้นเลยนะถ้าแบบว่าพลาสติกบางเนาะ
ใช่ค่ะมันแข็งแรง
ผ้าคลุมบางเลยหญ้านี่โห
นี่ ทำทำเป็นการเป็นงานยังกับทำนาเหมือนกันแหละเนาะ
<laughs>
คือมันต้องเอาใจใส่
กว่าจะได้นะ
โอ้โห
ใส่ใจเขาอะ
การรื้อ
มันไม่ได้ทำง่าย
เออ
เหมือนกับเราจะทำสวนทำนาเรากว่าจะหว่านกล้านี่ก็จะมาไถมาดู
เห็นไหม ทำสวนปลูกผัก มันต้องลง แรงคือกันละ
ใช่
อันนี้เป็นประเภทไอ้สำเภาทอง
ใช่แล้วก็
ไอ้อะไรนะบัวแก้วอ่ะ
วัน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 นี้ที่พี่
ใช่บัวแก้วไงค่ะ
ที่
อืม
ตั้งแม่ แล้วก็อ่า
บัวแก้วกับสำเภาทอง
ปล่อยนะ
ศิลา
ศิลาหุ้มทองปล่อยอยู่นะ
อยากได้เยอะแต่ว่า
อืม
อืม
แต่ไซส์นี้
กำลัง กำลังงามอีกเลยเนาะ
ไซส์กำลังตั้งแม่ได้เลยกระถางหกนิ้ว
กำลังงาม อุ้ย
อืม
สวยอ่ะ
ทำไมบอนงามเพราะว่าเราใส่ใจเรื่องน้ำน้ำอากาศ
อืม
อืม
อุณหภูมิให้เขา แล้วก็ดินปลูก
อืม
ใช่ค่ะ
ดินดินอัน
ดินปลูก
ดิน
สวยเนาะ
ใช่แล้วก็ดูแลเรื่องเชื้อราอย่าให้ขึ้นไม่งั้นตาย
อืม
ต้นเท่าไหร่นะนี่ศิลาหุ้มทองนี่
หมดเลย สามพันห้าค่ะ
สามพันห้า
เดี๋ยวดูไซส์ใหญ่ๆ
ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ